ท่านคิดหรือว่า เราจะอยู่กันอย่างมีความสุขท่านจะทนอยู่กับข้าได้หรือ ในเมื่อท่านก็มีหญิงอื่นในใจอยู่แล้ว ข้าว่าทางที่ดีอย่าให้ข้าเธออย่าได้สนใจผู้คนเลย คนนินทาก็คงไม่นานหรอกคุณชายซิวข้าไม่สนใจอยู่แล้ว เพราะข้ามีคนให้สนใจมากกว่านั้น
ข้าไม่อยาก ข้าลืมไปแล้ว แต่เวลานี้อาจเพราะเจ้าเอ่ยออกมา ทำให้ข้านึกได้ ที่เจ้าเอ่ยออกมาตลอดเวลาเช่นนี้ก็เพราะเจ้ามีชายอื่นรอเจ้าอยู่ใช่หรือไม่คุณหนูเจ้าอย่ามาหาเรื่องอยากกับข้าเลยตั้งแต่แต่งงานกับเจ้ามา ข้ายังไม่เคยแตะต้องเจ้าเลย ดีงั้นข้า จะเป็นสามีเจ้าให้สมบูรณ์เจ้าจะได้ไม่ต้องคิดถึงชายอื่นอีกคุณหนูเจ้าอย่าขัดขืนดิ้นรน ถึงอย่างไรข้าก็ไม่ปล่อยเจ้าไปแน่วันนี้
คุณชายซิว เหตุใดวันนี้ท่านถึงได้ดื่มหนักเช่นนี้ ได้ข่าวว่าท่านจะหย่ากับชายา
思念如藤攀着树生长，树上喜鹊为谁鸣唱？
เหตุใดไม่ยินดีท่านยังมีข้าอยู่ทั้งคนข้ายินดีปรนนิบัติ ท่านตลอดชีวิตนะคุณชาย
我游走在市井人潮中，夕阳下不见你归航。大梦如烟，飘渺追远方，眼中又向谁自伤？我徘徊人间熙攘中，繁华与艳阳，你在何方？
มาเถอะข้าจะดูแลท่านเอง หลังจากวันนั้น ผ่านมาก็จะสามเดือนอีกแล้วร่างกายของข้ารู้สึกแปลกๆส่วนคุณชายซิว
有雨，一句西去却不停。
ก็ไม่ยอมออกไปไหนอีกแปลกเหลือเกินแต่ช่างเถอะเขากับข้าก็ไม่ได้รักกันอยู่แล้ว
我用千丝千却我换不来你的一时迷离。
แต่จะว่าไป พอไม่เจอเขาข้าก็คิดถึงอยู่บ้าง
你看随
ช่วงนี้ยิ่งอยากพบหน้าทุกวันแปลกจังร่างกายก็แปลกๆเหนื่อยง่ายชอบผลไม้รสเปรี้ยวออกไปดูดีกว่า
停待到远近，片片花瓣落下在无垠。
ว่ามีผลไม้อะไรแม่บ้านทำอะไรไว้ให้บ้างนะ ข้ามาพบคุณชายซิวเจ้าคงเป็นชายา ของเขาสินะเจ้าก็งดงาม เหตุใดคุณชายถึงว่าเจ้ามีรูปร่างอ้วนน่าเกลียดเจ้ารู้ไหม ว่าเขาพูดถึงเจ้าเช่นไรเขาว่าเจ้าไม่เหมาะสมกับตำแหน่งคุณชายของเขาเลยชายาที่อับลักษณ์พาไปที่ไหนก็คงขายหน้าไม่เหมือนข้า ที่คู่ควรและเหมาะสม อย่างที่สุด
สองสามวันมานี้อยู่ๆชายาข้า ก็ไม่ยอมพูดกับข้านางดูเศร้า
思念如藤攀着树生长，树上喜鹊为谁鸣唱？
และไม่ยอมทานอาหาร ข้าแปลกใจยิ่งนักลูกของข้าคงจะไม่ได้รับอาหารเป็นแน่ไม่ได้การแล้ว
游走在市井人潮中，夕阳下不见你归航。
ข้าต้องสอบถามนางให้รู้ความ หากเป็นเช่นนี้ข้าไม่สบายใจ
大梦如烟，飘渺追远方，眼中又向谁自伤？
มีอะไรแม่บ้านว่าไงนะเมื่อสองวันก่อนมีหญิงสาวมาพบข้าและพูดคุยกับคุณหนูเจ้าเรือออกข้าพอจะเดา
我徘徊人间熙攘中，繁华与艳阳，你在何方？一听那风
เรื่องราว ออกแล้วขอบใจเจ้ามากแม่บ้าน
世上有雨，手一句西君却不提。我用前世千秋
ท่านคิดหรือว่า
的烟火，换不来你的一声
เราจะอยู่กันอย่างมีความสุขท่านจะทนอยู่กับข้าได้หรือ
看那
ในเมื่อท่านก็มีหญิงอื่นในใจอยู่แล้ว ข้าว่าทางที่ดีอย่าให้ข้าเธออย่าได้สนใจผู้คนเลย
走走停停，
คนนินทาก็คงไม่นานหรอกคุณชายซิวข้าไม่สนใจอยู่แล้ว
在
เพราะข้ามีคนให้สนใจมากกว่านั้น
ข้าไม่อยากใช่ถึงข้าจะเคยสัญญาเช่นนั้น แต่เวลานี้ข้าลืมไปแล้ว อาจจะจำได้เมื่อเจ้าพูดใหม่เมื่อครู่เจ้าอย่าลืมสิท่านพ่อของเจ้า อยากมีทายาท ท่านพ่อข้าก็เช่นกัน
思念如藤伴着树生长，树上喜鹊为谁吟唱？
เจ้าอยากเป็นลูก อกตัญญูเช่นนั้นหรือคุณหนูเจ้า คิดให้ดี
我游走在世间人潮中，夕阳下不见你归航。
หน้าท่านพ่อของเจ้าจะอายผู้คนขนาดไหน หากลูกสาวเพียงคนเดียวอย่าขาดสามี ฉะนั้น
梦如烟。
เรามาอยู่อย่างสามีภรรยาที่รักกันกันเถอะ